เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายทวีพงษ์ใจดิษฐ์ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ มอบหมายนายสมเจตประพันธ์บัณฑิต รองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานเปิดโครงการอบรม เพื่อสร้างความรู้ความสัมพันธ์ ด้านการฟื้นฟูเมืองให้กับผู้อยู่อาศัยในชุมชน โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนห้วยขวาง ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายเทพฤทธิรงค์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ นางสาวพรพัฒน์สุขวัฒนาพร พนักงานวิเคราะห์นโยบายและแผนเก้า ฝ่ายฟื้นฟูและพัฒนาเมือง และผู้อยู่อาศัยในเคหะชุมชนห้วยขวางเข้าร่วมอบรม เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับกระบวนการการมีส่วนร่วม เพื่อขับเคลื่อนโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนห้วยขวาง ณ โรงแรมเลิศธานี อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับก็วันนี้การแข่งชาติโดยฝ่ายพัฒนาและฟื้นฟูเมืองก็ได้นำประชาชนในโครงการแฟลตห้วยฝาง มาอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจในการฟื้นฟูเมืองนะครับเนื่องจากโครงการแฟลตห้วยฝางเนี่ย อายุของอาคารนี่ก็ประมาณหกสิบปีแล้วนะครับน้องๆของดินแดงสภาพอาคารก็ชำรุดทรุดโทรมการแข่งชาติวันนี้เราก็ได้นำประชาชนเนี่ย มาสร้างความรู้ความเข้าใจนะว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมีการฟื้นฟูเมืองนะก็เพื่อปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นจากการอบรมสัมมนาในวันนี้เนี่ย ชาวบ้านเองนะเขาก็มีความพร้อมอยากที่ให้การเคหะเข้ามาฟื้นฟูแล้วเราจะนำสิ่งที่ชาวบ้านเขาคาดหวังเนี่ยไปปรับปรุงใช้อาคารใหม่ของเขาให้มันดียิ่งขึ้นครับ
เป็นสิ่งที่ดีมากที่ได้มาร่วมในการสัมมนานะคะเพื่อสะท้อนปัญหาของที่อยู่อาศัยให้กับการเคหะแห่งชาติได้รับรู้ข่าวสารดีๆจากการเคหะในวันนี้เราจะนำไปบอกลูกบ้านว่าในอนาคตข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดขึ้น และการเคหะจะไม่ทอดทิ้งพวกเรานะคะอย่างน้อยก็เป็นหลักสำคัญว่าการมาฟังการมาสัมมนาในวันนี้เป็นสิ่งที่เราได้รับรู้และสะท้อนปัญหาต่างๆสะท้อนความดีงามต่างๆให้การเคหะได้รับรู้เรายังจะคงอยู่ที่นี่ต่อไปแต่จะอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นนะคะเพื่อให้มันเป็นไปตามยุคสมัยของมัน
สำหรับการอบรม ได้รับเกียรติจากดรชัยชาติจินดามาศและคณะ บรรยายเรื่อง การอยู่อาศัยร่วมกันในอาคารสูงอย่างไรให้มีความสุข พร้อมกฎระเบียบข้อบังคับการอยู่อาศัยร่วมกัน และเรื่อง case study ยกตัวอย่าง โครงการที่อยู่อาศัยแนวสูง โครงการฟื้นฟูเมืองที่ประสบความสำเร็จ พร้อมแบ่งกลุ่มย่อยระดมความคิดเห็น แนวทางในการพัฒนาชุมชน และการพัฒนาที่อยู่อาศัยฟื้นฟูเมือง ภายใต้วิสัยทัศน์ ชุมชนห้วยขวางเข้มแข็ง น่าอยู่ มั่นคง และยั่งยืน